สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ 18 สิงหาคม 2566 นะครับมีรายงานข่าวโดยทางด้านพลโทอิกอร์ คิริลลอฟผู้บัญชาการหน่วยป้องกันภัยคุกคามด้านอาวุธเคมีชีวภาพและรังสีของรัสเซียได้ออกมาระบุนะครับว่า เชื้อโรคที่ผู้เชี่ยวชาญสหรัฐกำลังดำเนินการให้ความสนใจในตอนนี้ก็คือทางด้านแอนแทรกทูลารีเมียหรือว่าไข้กระต่ายและโคโรนาไวรัสชนิดต่างๆในศูนย์ควบคุมโรคสหรัฐหรือว่า CDC จัดให้เชื้อโรคเหล่านี้บางส่วนเป็นภัยคุกคามที่มีความสำคัญระดับสูงที่สามารถนำไปใช้สำหรับการก่อการร้ายด้านชีวภาพด้วยนะครับทางด้านพลโทคิริลลอฟตั้งข้อสังเกตว่าเชื้อโรคที่ได้รับความสนใจจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐมักกลายเป็นโรคระบาดใหญ่ในเวลาต่อมาเช่นโควิด -19 ไข้หวัดนกหรือว่าไข้หวัดหมูซึ่งผู้ที่ได้รับประโยชน์ล้วนเป็นบริษัทยาสัญชาติอเมริกันโดยเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั้นสหรัฐได้จัดตั้งหน่วยงานใหม่ที่มีชื่อว่าสำนักงานนโยบายและการเตรียมความพร้อมรับมือโรคระบาดเพื่อทำหน้าที่ดูแลและดำเนินมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภัยคุกคามด้านชีวภาพซึ่งก่อให้เกิดโรคระบาดหรือผลกระทบด้านสาธารณสุขแต่ทางด้านพลโทคิริลลอฟเชื่อว่าหน่วยงานดังกล่าวนี้ยังมีอีกหนึ่งหน้าที่คือการเดินหน้ายุทธศาสตร์ควบคุมโรคด้วยการค้นหาเชื้อไวรัสกลายพันธุ์เพื่อก่อโรคระบาดใหญ่ครั้งใหม่ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รัสเซียพูดถึงความเคลื่อนไหวของกองทัพสหรัฐที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสถานการณ์ด้านชีวภาพในประเทศอื่นๆเพราะก่อนหน้านี้เมื่อเดือนตุลาคมปี 2565 รัสเซียได้เรียกร้องคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจัดตั้งคณะทำงานสืบสวนนานาชาติเพื่อตรวจสอบสหรัฐที่อาจสร้างห้องทดลองด้านชีวภาพและมีอาวุธชีวภาพในยูเครน ส่วนสถานการณ์ในยูเครนนั้นเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ยูเครนก็บอกว่ารัสเซียโจมตีทางอากาศใส่โกดังและโรงเก็บธัญพืชหลายแห่งที่เมืองเรนี่บนฝั่งแม่น้ำดานูบซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญของยูเครนในการส่งธัญพืชออกสู่ตลาดโลก ในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นรัสเซียก็ระดมโจมตีใส่ท่าเรือของยูเครนและโกดังเก็บธัญพืชจำนวนมากหลังจากที่ถอนตัวออกจากข้อตกลงการขนส่งธัญพืชผ่านทางทะเลดำรัฐบาลรัสเซียขู่ด้วยว่าจะโจมตีเรือทุกลำที่ขนสินค้าออกจากยูเครนก่อนหน้านี้เองรัสเซียเองนั้นก็ได้มีการใช้ปืนเตือนเรือลำหนึ่งที่มุ่งหน้าไปยังยูเครนและก็ได้มีการดำเนินการให้ทหารนั้นลงตรวจสอบเรือดังกล่าวก่อนที่จะปล่อยให้เดินทางต่อไปได้ในขณะที่เวลานี้เนี่ยครับหลายประเทศนั้นก็จะมีการดำเนินการในการช่วยเหลือยูเครนในการส่งออกธัญพืชโดยสหรัฐอเมริกานั้นก็พยายามที่จะหารือกับทางด้านทูเคียแล้วก็ประเทศใกล้เคียงในการที่จะช่วยเหลือยูเครนในเรื่องนี้เพราะมองว่าธัญพืชของยูเครนนั้นมีความสำคัญกับทางด้านสหรัฐอเมริกาและก็ตะวันตกนั่นเองครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับฝั่งรัสเซียนั้นออกมากล่าวหาว่าเวลานี้สหรัฐนั้นกำลังวางแผนก่อโรคระบาดใหญ่รอบใหม่เพื่อหาผลประโยชน์อีกครั้งหนึ่งครับ